ผมก็เลยงงฮะ พิธีไล่ปอบอะไรเขา โดนปอบกินข้างในไปหมดแล้ว แล้วเขานอนอย่างนั้นมาสามวันแล้ว
ว้าย
จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผม ได้ได้รับมาอีกทีหนึ่งจากเกจิท่านหนึ่ง
ค่ะ อื
อธิบายในเกี่ยวกับเอ้ย
ม
ครับ
สิ่งที่ผมไปบังเอิญไปเจอ ผมก็ขับรถช้าๆประมาณสักสามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยแล้วก็ดูทุ่งข้าวสีเขียวมันสวยบังเอิญไปเห็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้
ค่ะ
แล้วใต้บ้านไม้เนี่ยเราจะเห็นคนคนนึงน่าจะแก่แล้วแหละเขานอนอยู่ที่เปเป็นเปผ้าแล้วเขานอนเหมือนกับ
อืม
ท่าอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
เหมือนจะคว้าหรือชี้อันนี้เราผมผมไม่ผมต้องให้อาจารย์วิเคราะห์เพราะว่า
อืม
สิ่งที่ผมเจอคือสิ่งที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้เลยบังเอิญมันเป็นความบังเอิญที่ผมได้ไปเจอเกจิท่านหนึ่ง
อืม
เขาก็เดินออกมาต้อนรับท่านเกจิก็เลยพูดมาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำพิธีไล่ปอบให้เขา
อู้
ผมก็เลยงงฮะ พิธีไล่ปอบอะไร ก็เลยบอกเขาว่าเออ ปอบมีจริงเหรอครับเขา โดนปอบกินข้างในไปหมดแล้วแล้วเขานอนอย่างนั้นมาสามวันแล้ว
ว้าย